มาเด้อ มาเบิ่งภูเขา DENMARK ภูเขา DENMARK ภูเขา DENMARK Det er flot.
Det vil vi.
อันนี้คือห้องออกกำลังกายจ้ะ ในโรงแรม ก่อนสิพาไปเบิ่งป่าเบิ่งเขาเบิ่งห้องออกกำลังกายไปก่อนนะจ๊ะเนาะ เมื่อกี้เบิ่งสระว่ายน้ำแล้วบ่ได้ถ่ายเบิ่ง เดี๋ยวฉันสิพาไปถ่ายเบิ่ง ใหญ่อยู่เด้อจ้ะเด้อ โรงแรมใหญ่อยู่ หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น มีสามชั้น จะอยู่ชั้นแรก เพราะจอยขี้คร้านย่างขึ้นไปข้างบน มาทางนี้จ้ะ ตรงหน้า reception พุ้นน่ะ สวยงามนะจ๊ะเนาะ เจ้าเฮ็ด ห้องข้างนอก อากาศเย็นๆ เด้อจ้ะเด้อ ข้างนอก ไว้จะจัดปาตุงปาร์ตี้ ออกไปนั่งยามหน้าร้อนนะจ๊ะเนาะ นี่ออกมาทางนี้ reception นะจ๊ะ reception นะจ๊ะเด้อ
Og det her, vi kan spise.
Der restaurant ห้องอาหารจ้ะ ว้าว ว้าว อาหาร พุ้นนะจ๊ะ ไวน์ เฮ็ดน่ารักกระจอกกระแจก ห้องอาหารจ้ะ สวยงามจะสวยงาม ว้าว เว้านำคนมักไวน์พ่อแม่พี่น้องจะก็มักเด้อจะมักไวน์แดงจ้ะพุ่น ไปส่องมึงละ เฮ็ดน่าฮัก เข้าไปเบิ่งเด้อเมื่อกี้พาเข้าไปเบิ่งในห้องอาหารนะจ๊ะเนาะ พุ่นน่ะ ข้างนอก งามอยู่ สวยงามขนาดนั้นจ้ะเนาะครั้งแรกที่จอยกับไอทิดมาเด้อจ้ะเด้อ ขับรถเกือบประมาณเกือบ2 ชั่วโมงจ้ะ พุ่นน่ะ จะเฮ็ดงามขนาด อันนี้ในโรงแรมเด้อจ้ะเด้อ พุ่นน่ะข้างบน ออกมาข้างนอก จักรยานของโรงแรมจ้ะ สามารถ เอาไปขับ เอาไปปั่นจักรยาน จักรยานสามารถใช้ได้เลยจ้ะบ่ต้องเสียเงินจ้ะ ฟรีจ้ะของโรงแรมจ้ะ จะสิออกไปเอารองเท้าอยู่ในรถพุ่นน่ะ ที่จอดรถ ลานจอดรถ อันนี้คือโรงแรมเด้อจ้ะเด้อโรงแรม ข้างในที่จอออกมาเมื่อกี้นี่ล่ะ
Nå, det er
Du skal ta basket.
Det er gentleman jo, ikke? Det går nok lige sådan nogle fingre.
ภูเขาเดนมาร์ก <laughs> สุขได้ส่ำนี้ละ มาแวะหม่องบ่อตกปลาจ้ะพุ่น หม่องที่เขาเลี้ยงปลาปล่อย พุ่นน่ะ บ่อบำบัด บ่อเลี้ยงปลาพุ่นน่ะ ปลาบ่อนเต็มอยู่พุ่นน่ะ ป๊าดติโท อันนั้นหม่องที่บ่อเลี้ยงปลาเด้อจ้ะ เด้อ มาฟังทางพี้ เขาเจ้าก็เอามาปล่อยทางพี้พุ่นน่ะ คนตกปลาอยู่พุ่น โอ้ แดดดีขนาด เลิศอีหลี เลิศอีหลี สุดยอด พามาถ่ายฟังทางพี้จ้ะพุ่นน่ะ โอ้ย บรรยากาศบ่อตกปลาพุ่นน่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ้ายนั่น ลาวตกได้วังหนึ่งนั่น สิพาย่างไปเบิ่งลาวพุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี บรรยากาศดีจ้ะ ตอนนี้บรรยากาศดี แต่เขาเจ้าว่า พยากรณ์อากาศว่าวันนี้ทั้งฝนตกแดดออกเพิ่นว่า มื้อเช้านี่ตอนนั่งกินอาหารเช้าอยู่กะฝนตกริน มืดตึ๊ดตื้อ อ้าว แดดออกมาอีกแล้ว สวยงามนะจ๊ะเนาะ พาเลาะพาทัวร์ พุ่นน่ะ บ่อเลี้ยงปลาเขาเจ้าพุ่นน่ะ โอ้ย ปลาเต็มอยู่พุ่นน่ะ เห็นแต่หัวปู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 ขึ้นมา ปาดติโท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 16 บ่อ เลิศอีหลี พุ่นน่ะ กินเบ็ดอีกแล้วพ่อใหญ่นี่ ปลาเพิ่นหอยอยู่สองตัว นั่นได้อีกแล้วพุ่นน่ะ โอ้ ส่งตัวใหญ่ พุ่นน่ะ ส่งตัวใหญ่ค่ะ อู้ ตัวใหญ่อยู่จ้ะ ตัวใหญ่อยู่พุ่นน่ะ
Se, så åbner det bord, det var lige derinde. Der er kun lige plads til
จิจุ
Ja.
เข้าท่า เข้าท่า
Det er en gammel skovkat. Ja.
เอ้า มันหยังล่ะอ้าย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่หาย <laughs> ปล่อยกันแหละ บ่เห็นเห็ด บ่เห็นต้นกระเทียมป่าจ้ะ
Vi er i Rebild Bakker.
อี Rebild Bakker. ตัดไว้วางขาย ไม้ก่อไฟ <laughs> ป่าหลายๆ ดอกข้างบ่ จักสิมีเห็ดบ่มีเห็ด หน้าร้อนต้องมาอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ สองข้างทางป่า ฝนตกหลายน้ำขังในป่า ต้นไม้ก็โค่น โรงงาน โรงงานไม้ ตัดไม้เป็นกองไว้ขายระเนระนาดไปหมดพุ้นน่ะ สุดยอด โรงงานไม้ ถ้าขับผ่านอยู่นี่บ่ได้เห็นนี่ ต้นกระเทียมป่าพอต้นอยู่จ้ะ เขาเจ้าบ่มีบ่ทางนี่ สวยงามคักเนาะจ้ะเนาะ มีร้านอาหารพร้อม ขับรถเลาะเที่ยว ไปย่างในป่าบ่เห็นเห็ดพอดอก บ่เห็นฮอดกระเทียมป่า เลยมาย่างป่าข้างๆ โรงแรม สวยงามอีหลี ลมแฮงลมเย็นจ้ะ เย็นเย็น